ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นจังหวะที่ดีของดวงชะตาที่จะมีดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่เรือนการเงินได้ตำแหน่งมหาจักรตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมไปหนึ่งเดือนในช่วงห่วงนี้นะครับจะเกิดโอกาสที่จะรวบรวมเงินก้อนได้จะมีโอกาสและเกิดสิ่งที่ดีทางการเงินนะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านแน่นอนนะครับอิทธิพลของอาทิตย์นะครับมีแรงมีกำลังโดดเด่นในเรือนการเงิน นะครับมีอำนาจจะก่อทรัพย์ก่อเงิน นะในความเป็นไปของดวงชะตาก็จะขาดเงินก็จะต้องได้เงินท่านใดรอเงินก้อนอยู่จะได้มาแน่นอนนะครับบางท่านมีเพื่อนฝูงมิตรสหาย มีคนในครอบครัวก็ได้มาชี้ช่องหรือนำพาก่อให้เกิดเงิน นะบางท่านจะเกิดโอกาสนะที่มีการติดต่อสื่อสารเจรจาต่างๆเกี่ยวข้องกับการเงินการทองแล้วมีมุมที่จะเกิดความสำเร็จเป็นอย่างดี บางท่านได้เครดิตทางการเงินมีคนมามีความน่าเชื่อถือเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงนี้เนี่ย นะครับ นะแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยดาวพระพุธเดินเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่ต้นเดือน ชาวลัคนาราศีเมถุนก็มีโอกาสได้ของชิ้นใหญ่ ได้ของใหญ่เข้าบ้าน มีโอกาสได้เครื่องมือสื่อสารหรือเครื่องมือติดต่อหรือมีโอกาสบางท่านได้หลักทรัพย์เลยนะในช่วงนี้ ได้หลักทรัพย์ได้ยวดยานพาหนะ หรือได้สินทรัพย์บางอย่างเข้ามาสู่ดวงชะตามันจะแปลอย่างนี้ก็ได้คุณจะมีการจัดการเกี่ยวพันกับเอกสารหรือใบอนุญาตบางอย่างแล้วมีความสำเร็จหรือจะมีการจัดการเกี่ยวข้องกับเอกสารทางการ เงิน ก็ได้นะครับโดยเฉพาะหลังวันที่สี่กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ยี่สิบสาม หรือจะแปลอีกหนึ่งว่าคุณจะมีการจัดการเอกสารบางอย่างแล้วมีการเสียเงินออกไปหรือมีการดำเนินการเกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะ เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องก็ได้แล้วมีความสำเร็จหรือเป็นเอกสารส่วนตัวบางอย่างนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ดาวพุธเป็นเกษตราธิบดี นะครับเกษตรพุธหยุดเล่เมถุนกันช่างจำนันแจ่มแจ้งแถลงไข โค้งกับฉันนั้นเล่าก็เข้าใจ ปัญญาไวช่างคิดประดิษฐ์ดี ดาวพุธเดินไปเกษตราธิบดีทับจุดเกิดทับกายสังขารวาจาจะก่อมาซึ่งลาภผลวาจาจะก่อมาซึ่งผลประโยชน์วาจาจะมีเสน่ห์นักค้านักขายนักธุรกิจนักสื่อสารนักติดต่อผู้ที่ใช้วาจาทำมาหากินเป็นหลัก จะก่อเกิดความน่าเชื่อถือจะเรียกลูกค้าจะนำเงินนำทองเข้าสู่ดวงชะตา เกษตรพุทธหยุดเล่อยู่ตรงนี้นะครับจะเกิดสิ่งที่ดีนะครับจากการสื่อสารการติดต่อทุกประเภทนะครับนะท่านใดที่รอการสื่อสารติดต่อเป็นโฆษกเป็นพิธีกรเป็นอะไรเนี่ยมีความน่าเชื่อถือเป็นพิเศษนะครับใช้ลิ้นให้เป็นประโยชน์นะอายตนะตรงนี้นะครับทางกายที่สื่อสารออกไปจะมีเสน่ห์ด้วยนะครับในช่วงนี้ทักษะก็คือเอาง่ายคือคุณจะมี ทักษะในการสื่อสารที่ดีในช่วงนี้ที่สูงขึ้นหรือแม้เพื่อนคุณพูดไม่เก่งหรือเก่งก็ตามเนี่ยแต่ในช่วงนี้เนี่ย นะการพูดมันจะดูดีมีเสน่ห์ นะครับเกิดขึ้น นะครับ แล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยหลังวันที่สี่ไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามเนี่ยนะครับ ช่วงนี้คุณจะขยันหาเงินมากขึ้นคุณจะมีแผนการทางการเงินที่ดีขึ้นคุณจะมีโอกาสจัดการทางการเงินได้มากขึ้นได้ดีขึ้นนะเพราะว่าเป็นช่วงที่คุณจะขยันก่อทรัพย์ขยันหาทรัพย์และรวบรวมทรัพย์เข้ามาได้เพิ่มแน่นอน นะครับแล้วก็อาจจะแปลว่าจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับญาติพี่น้องมีญาติพี่น้องมายืมเงินมีญาติพี่น้อง หรือมีคนมาสนิทสนิทเหมือนญาติเข้ามาเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองบางท่านหากิน เกี่ยวกับงานตัวกลางตัวแทนติดต่อสื่อสารจะดีมากในช่วงนี้หรือรวมไปถึงว่าจะมีญาติ หรือมีเพื่อนหรือมีคนสนิทสนมใกล้ตัวมากๆเนี่ย เข้ามาพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองนะครับเข้ามาติดต่อเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองหรือคุณได้ติดต่อกับใครที่ใกล้ตัวที่สุดในเรื่องเงินเงินทองทองแล้วมีความสำเร็จนะ นะครับหรือว่ามี ช่วงนี้เนี่ย ท่านใดทำธุรกิจเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะเกี่ยวกับหลักทรัพย์ ทุกประเภทนะ จะมีโอกาสที่จะมีสิ่งที่ดีทางการเงินเกิดขึ้นบางท่านได้เงินเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะท่านใดรอเงินเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะ มีความสำเร็จท่านใดรอเงินจากคนใกล้ตัวหรือคนสนิทสนมใกล้ชิดจะมีโอกาสที่จะได้เข้ามานะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ จะมี เหตุบางอย่างให้ได้รายได้มากกว่าหนึ่งช่องทางเข้ามามีรายได้ใหม่ๆเข้ามาท่านใดที่ทำงานประจำดูอยู่ดีมันมีรายได้บางอย่างเข้ามาเพิ่มเติมจากรายได้ประจำก็ได้ นะครับในช่วงที่พระอาทิตย์โฟหมุนนะครับสถิตอยู่ราศี ในราศีกรกฎไปตั้งแต่สิบเจ็ดไปหนึ่งเดือนนะครับอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์นะครับทับดวงชะตาตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ยจนถึงวันที่สิบหกด้วยก็คือก่อนย้ายเป็นมหาจักรเนี่ยยังได้ตำแหน่งราชาโชคได้โชค จากเกี่ยวข้องกับญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงหรือได้เครือข่ายใหม่ connect connection ใหม่หรือมีคนใกล้ตัวเป็นญาติเป็นเพื่อน นะครับเข้ามาให้การช่วยเหลือสนับสนุนหรือได้โชคจากเขานะครับ จะมีการเดินทางไกลด้วยในเดือนกรกฎาคมนะนะครับจะมีเหตุการณ์ให้ใจร้อนเร่าร้อนรุ่มร้อนจะได้ลาภนะจากการสื่อสารการติดต่อ ทุกประเภทเดือนนี้จะเนื้อหอมมากนะท่านใดที่เป็น ผู้หญิงเนี่ยนะครับมีแฟนอยู่แล้วก็จะมีคนอื่นมาชอบคุณไปดูนะ นะครับช่วงนี้เนี่ยคุณจะเนื้อหอมกับคนที่ไม่ใช่คู่ของคุณรวมถึงคนที่เป็นคู่ของคนอื่นอะไรลักษณะเนี้ย นะในดวงดาวเนี่ยนะครับ ท่านใดที่มีคู่นะครับ โฟกัสเรื่องผลประโยชน์ต่างๆร่วมกันจะดีมากนะบางท่านเนี่ยที่มีคู่เนี่ยคบหากันมายาวนานเนี่ยนะครับช่วงนี้เขาจะโฟกัสไปในเรื่องลาภผลหรือคุณเนี่ยจะขอความร่วมมือช่วยเหลือใดๆจากเขาเนี่ยก็จะพอที่จะได้มาว่าดาวคู่สถิตอยู่ภพลาภะ มันยังรวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งว่าเดือนนี้ดาวศุกร์จะโคจรได้ปฐมเกณฑ์ในช่วงหลังกลางเดือน ก็คือเอาง่ายคือตลอดทั้งเดือนในดาวศุกร์เป็นปฐมเกณฑ์นะครับเป็นผู้หญิงก็เนื้อหอมมีเสน่ห์ดึงดูดต่างเพศให้เข้าหา นะครับนะเป็นพิเศษนะครับเป็นผู้ชายก็เช่นกันนะ นะแล้วก็จะมีเพื่อนบางคนนะคุณไปสังเกตดูนะจะมีเพื่อนหรือญาติบางคนน่ะที่ไม่ได้ติดต่อนานๆได้เจอเจอได้พบปะกัน ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศอยู่จุดสัจจะนะครับมีเพื่อนติดต่อมาทางโลกออนไลน์นะ มาชื่นชมคุณก็ได้หรือมาติดต่อเพื่อทำอะไรบางอย่างก็ได้นะ แต่อยู่ดีๆคนทักมาชื่นชมคุณหรือมา ชื่นชมคุณอะแบบคาดไม่ถึง หรือได้ติดต่อเพื่อนหรือติดต่อใครบางคนแบบลับๆไม่เปิดเผยมากนักหรือทางไกลเข้ามาก็ได้นะโทรมาหรือทักเฟซทักไลน์ที่ไม่ค่อยได้เจอเจอกันนานๆ แต่ต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับอาจจะมีข่าวการเจ็บป่วยของญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงบางคนนะครับไม่ฉะนั้นมันจะเกิดเรื่องอึดอัดคับใจจาก ญาติบางคนเพื่อนร่วมงานบางคนเกิดขึ้นได้บ้างเพราะว่า ในมุมดาวมันมีทั้งดาวมุมร้ายก็คือดาวอังคารเนี่ยนะครับ เล็งกับดาวพระเสาร์ไปอยู่ในเรือนที่สามมันแปลว่าจะขัดใจกับเพื่อนร่วมงานบางคนญาติบางคนหรือญาติบางคนเจ็บป่วย นะหรือทะเลาะกับคนใกล้ตัวบางคนมีเรื่องอึดอัดคับใจกับเพื่อนฝูงญาติสนิทบางคนเพื่อนร่วมงานบางคนจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาได้หรือเพื่อนบ้านคนขายของใกล้ๆนะครับเกิดขึ้นได้ แต่ดาวมันมีดีมีร้ายนะมันมีดาวเจ้าเรือนลาภะมาสถิตภพสหัชชะ นะครับมีโชคจากคนใกล้ตัวคุณที่สุดนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ดาวการงานก็ยังอยู่จุดที่เป็นโชคนะครับหมายถึงว่าในช่วงนี้เนี่ยดาวอาทิตย์ก็โยกหน้าทำอะไรต่างๆทางการงานยังพอมีคนมาช่วยเหลือ นะแล้วรวมไปถึงท่านใดทำงานกับต่างเพศก็จะดีนะครับหรือจะแปลว่าจะมี จะมีการแบ่งเวลาไปทำงาน มีงานสองส่วนนะมีงานมีงานสองหน้าหรือมีการแบ่งเวลาไปทำงานเป็นส่วนๆนะครับนะเป็นช่วงๆนะก็เกิดขึ้นได้ นะก็จะแปลอย่างหนึ่งว่านะนะครับ คือในดวงเนี่ย ในช่วงนี้ระวังมีปัญหาคนใกล้ตัวคุณที่สุดบางคนแบบนึกไม่ถึงเกิดขึ้นได้บ้างด้วยนะนะครับแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยผมให้น้ำหนักว่าดาวประจำตัวก็ไปควงคู่กับดาวอาทิตย์ในเรือนการเงินเป็นช่วงที่จะมีโอกาสมีการพัฒนาทักษะใหม่ๆในการหาเงินได้ด้วยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ท่านใดที่รอเอกสารใบอนุญาตทุกประเภทจะมีความสำเร็จแล้วก็บางท่านจะได้ตำราได้หนังสือได้อ่านอะไรใหม่ๆได้เห็นอะไรใหม่ๆได้ฟังอะไรใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มลับกลุ่ม วี ไอ พี นะเป็นกลุ่มวิเคราะห์ เลขมงคลวิเคราะห์เลขเด็ดจากวิชาโหราศาสตร์นะครับนะกลุ่มนี้เนี่ยก็คือเพิ่งเปิดนะนะครับ มีการวิเคราะห์ตัวเลขทุกวันนะครับ วิเคราะห์ตัวเลขเด็ดอะนะครับก็เข้ามาแล้วหกงวดติดเลยนะครับเข้ามาหกงวดติดนะครับเป็นเลขมงคลนะนะครับท่านใดอยากจะเข้ากลุ่มลับนะกลุ่ม วี ไอ พี นะครับวิเคราะห์หวยวิเคราะห์ตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็เข้าติดต่อไลน์ไปได้เลยนะครับลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok นะครับคือดวงคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะชะตาวาสนาจะแตกต่างนะครับ เนื่องจากคนเราเนี่ยมันเกิดช่วงห้วงดวงดาวแตกต่างนั่นคือกรรมและบุญก็จะแตกต่างโบราณเนี่ยเขาจะใช้ดวงดาวเนี่ยในการอุปมาอุปไมยชีวิตมนุษย์จริงๆชีวิตมนุษย์ไม่ได้ขึ้นกับดวงดาวนะแต่ดวงดาวมันเป็นระบบในจักรวาลแล้วเราอยู่ในจักรวาล เป็น concept ที่ว่าเบื้องบนเป็นเช่นไรเบื้องล่างก็เป็นเช่นนั้นนะครับเป็นหลักอุปมาอุปไมย นะครับเขาก็เลยรู้ว่านะชีวิตชีวิตคนเราแตกต่างเวลาเกิดแตกต่างก็มีผลแตกต่างนะครับมีฉะนั้นแล้วเนี่ย ดวงมันไม่เหมือนกันนะครับก็เลยมีเครื่องรางหนึ่งในการเสริมดวงชะตานั่นคือยันนวคุณมหายันโบราณเป็นยันที่นำดวงชะตาของเราเนี่ยมาเขียนล้อมรอบด้วยพุทธศาสตร์ แล้วก็หาตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้าตามตำราโบราณนะครับนะที่ดีเฉพาะดวงเฉพาะบุคคลทำให้ได้ยันที่มีพลังงานในตัวนะครับใช้อุ้มดวงแบบโบราณนะครับสุดขลังนะยันนวคุณมหายันโบราณนะครับเป็นยันที่ เฉพาะบุคคลนะครับนะผู้หญิงท่านนี้เนี่ยให้ผมเขียนยันนวคุณให้นะอันนี้ผมจะเอาให้ดูนะ เขาส่งมาให้ดูเนี่ยออมทรัพย์สามล้านกว่านะครับอันนี้เป็นความเชื่อของเขานะ นะเขาส่งมาบอกว่า เขาบูเขาทรมานมาสามปีไม่มีเงินเขาบอกว่าเขาบูชายันนวคุณเนี่ยได้รับเงินเสน่หามาสี่ล้านถูกหวยสามงวดขอบพระคุณอาจารย์ที่ชี้ทางสว่างให้ปาฏิหาริย์มากๆยืนยันว่ายันนวคุณให้คุณจริงๆเนี่ยเขาส่งมาให้ดูออมทรัพย์สามล้าน นะคือมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะไอ้ตัวนี้นะครับประสบการณ์แต่ละท่านหลายท่านก็แตกต่างนะครับนะมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะสำหรับยันนวคุณถ้าใดอยากได้ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok วันนี้สวัสดีครับ